รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมเท็ดดี้อีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ Cooking Guru นะฮะ ทุกวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้นะครับเท็ดดี้จะเข้าครัวกับเชฟประจวบนิรังสรรค์นะครับ กูรูด้านอาหารตัวจริงของพวกเรานะครับ กับเมนูแสนอร่อยอย่างปลาเคบับกับเครื่องแกงย่างครับ และก่อนที่เราจะเข้าครัวไปทำเมนูแสนอร่อยกันนะครับ ตอนนี้นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์รออยู่นะครับกับเมนูดีๆ ที่จะช่วยจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ให้กับจานอาหารของคุณครับ
ช่วงอัมพวา จุดประกายเมนูสร้างสรรค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงอัมพวาจุดประกายเมนูสร้างสรรค์นะครับวันนี้อาจารย์มาอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับคุณผู้ชมครับได้ข่าวมาว่าที่นี่มีร้านขนมไทยเจ้าเด็ดใครผ่านมาแถวนี้ก็ต้องแวะไปซื้อไปรับประทานหรือซื้อกลับบ้านกันนะครับและวันนี้อาจารย์ก็เลยถือโอกาสอยากจะลองชิมดูสักครั้งหนึ่งนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นร้านไหนตามอาจารย์มาเลยนะครับ อ่านั่นไงเจอแล้วร้านขนมไทยบ้านดาราครับคุณผู้ชมได้ยินมาว่าที่นี่นะเมนูอาลัวมะลิของร้านนี้เด็ดมากเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าว่าอะไรจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยนะครับเออคุณนุ่นคะอาจารย์ถามนิดนึงสิคะทำไมอาลัวของขนมไทยบ้านดาราของคุณนุ่นน่ะถึงขายดีขายดีมีแต่คนติดอกติดใจมีเคล็ดลับอะไรบอกฉันได้ไหม
ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยขนมเราทำหน้าตาออกมาให้สวยงามนะคะ ปรับจากโบราณให้มันดูเข้าสมัยมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือนุ่นน่ะค่ะจะเลือกใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยนะคะ ทางร้านน่ะค่ะใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเคล็ดลับเมนูเด็ดนะคะ เพราะว่ากะทิเนี่ยขาวข้นหอมมันนะคะ ได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสดเลยค่ะ ใช้สะดวกไม่ต้องมาเสียเวลาคั้นเองค่ะ
ค่ะอย่างเงี้ยก็คงต้องชิมหน่อยแล้วล่ะนะขออนุญาตได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ปกติเขารับประทานกันครั้งละกี่ดอกคะ
อา จริง ๆ ทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ดอกค่ะ ค่อย ๆ บิดชิมทีละเล็ก ๆค่ะ
อ๋อต้องบิเหรอ
ทาน
ตายแต่ฉันคงหมดนี่แหละ
<chuckles>
อืม อร่อยแบบนี้นะคุณผู้ชมหวานหอมหน้าตาขนมนะดูดีดูดีแบบนี้คุณผู้ชมคะเพราะใช้อัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เองเป็นผู้ช่วยจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ทำให้ขายดิบขายดีอืมโอเคเลย คุณคุณขอโทษนะ
ครับผม
คุณมาซื้อขนมบ้านดารานี่บ่อยเหรอ
โอ้โฮบ่อยมากเลยครับปกติผมชอบทานขนมไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ร้านนี้นะครับก็รสชาติอร่อยหอมหวานกำลังดีครับเลยซื้อไปทานเองด้วยแล้วก็ซื้อไปฝากครอบครัวด้วยครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่อยากชิมขนมแสนอร่อยแบบนี้สามารถมาได้นะครับที่ร้านขนมไทยบ้านดารานะครับขอบคุณน้องมากจ้าขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะลองสิครับอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็จุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยหลากหลายเมนูได้ไม่รู้จบนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนุ่นนะคะที่มาช่วยจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ให้กับเราในวันนี้นะคะขนมรสชาติดีนะครับแล้วก็สะอาดปลอดภัยแบบนี้รับไปเลยครับป้ายร้านเด็ดอัมพวาการันตีนะครับและกิฟต์เซตจากอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์มอบให้ด้วยนะครับคุณนุ่นคะ
ครับขอบคุณคร บ
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่สัปดาห์หน้านะครับเราจะไปจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด
ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ โดยก่อนเริ่มกิจกรรมครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมารีนาจงเลิศเจษฎาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
จริงแล้วอ่ะอาหารอีสานน่ะน้อยคนจะจับได้ว่าอุ๊ยนี่เรากินเค็มเกินกำหนดแล้วนะ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนตั้งใจเรียนกันมากๆ เพราะสูตรนี้บอกเลยว่าเรียนแล้วนำกลับไปใช้ในกิจการได้จริง เมนูลาบหมูปกติเราจะสามารถลดโซเดียมจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดหกหนึ่ง มิลลิกรัม เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบสี่จุดหกสาม มิลลิกรัม
ค่ะทำยังไงให้อร่อย แต่ว่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ นาวาอากาศเอกหญิง แพทย์หญิงวรวรรณ ลิมชัยปมนตรี เลขาธิการเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการลดเค็มไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเท็ดดี้ก็อยู่ในครัวกับเชฟประจวบแล้วนะครับและเมนูที่บอกไปนะครับน่ากินมากๆเลยปลาเคบับกับเครื่องแกงย่างนะครับโอ้โหเชฟเอาละครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มจากการทำปลาก่อนเนาะหมักปลาเคบับของเรานะครับอันนี้มีขิงนะครับอนุญาตนะเชฟกระเทียมนะฮะ ตามด้วยหอมใหญ่นะฮะคุณผู้ชมคลุกผสมให้เข้ากันนะครับทีเด็ดจริงๆของเมนูในวันนี้นะครับน้ำพริกแกงเผ็ดตราโลโบนะครับใช้สะดวกทำง่ายเพิ่มรสชาติอาหารนะครับให้จัดจ้านเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับนี่ แล้วอยากจะโชว์นะฮะนี่ของโลโบเขาตัวพริกแกงเขา สีสวยละเอียดแบบนี้เลยเอาไปทำอะไรปุ๊บเนี่ยเวลาทานเนี่ยทำง่ายมากๆต้องบอกว่าหอมแบบนี้นะฮะครบเครื่องพริกแกงไทยจริงๆนะฮะ
ถูกต้อง
จากนั้นนะครับเราจะใส่ตัวน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงไปนะครับนี่จะเพิ่มส่วนผสมที่เป็นไขมันหน่อยนะฮะจะได้คลุกเคล้าให้ง่ายขึ้น
อ่ะพอละ เราก็ปลานี่ใส่ลงไป
เนื้อปลานะครับจากนั้นนะครับใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ
พริกแกงก็ได้แล้ว
เดี๋ยวเราทำอะไรต่อนะครับเชฟ
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำซอสพริกแกง
เอาละครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนแรกนะครับกะทิอัมพวาครับ สีขาวเหมือนกะทิคั้นสดเลยครับผมจากนั้นนะครับผมจะตามด้วยน้ำพริกแกงเผ็ดตราโรโบนะครับอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมใช้สะดวกทำง่ายเพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยจัดจ้านยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญพริกแกงไทยๆแบบนี้เนี่ยเขาคงเอกลักษณ์ได้อย่างสุดยอดจริงๆถึงเครื่องมากๆนะฮะแล้วดูสีสันแบบนี้เลยนี่เอามาทำซอสนี่ต้องบอกเลยนะฮะไม่ต้องโขลกพริกแกงเองแล้วมาซื้อโลโบแบบนี้ซองเดียวจบเลยนะครับมาทำแกงก็ได้มาทำซอสแบบลุงเชฟก็ได้ตอนนี้จะมาปรุงรสพร้อมๆกันนะครับอันนี้นะครับผมจะใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลนะครับหวานกลมกล่อมนะครับหอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติครับ โอเคน้ำเชื่อมของมิตรผลนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเพิ่มรสชาติให้กับอาหารนะครับด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดนะครับอันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมนะครับฝาสีเขียวครับนี่น้ำปลาแท้ๆแบบนี้นะครับหอมอร่อยมากๆเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นใบมะกรูดนะฮะซอยแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับเป็นซอสง่ายๆแบบนี้เลยได้แบบนี้นะครับความข้นกำลังดีรสชาติจัดจ้าน
ถูกต้อง
เราเตรียมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวปลาที่เราหมักได้ที่ละเสียบไม้เรียบร้อยเอามาย่างแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะฮะคุณผู้ชม
เอามาย่าง
เอาละครับกระทะร้อนๆนะฮะคุณผู้ชมก็เอาตัวเคบับปลาของเราลงไปจี่ได้เลยครับอืมน่ากินมากเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ปลาเคบับของเราน่ากินมากๆเลยสุกได้ที่แบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับเคบับปลาของเรานะครับวันนี้จะเสิร์ฟแบบง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
นี่ครับข้าวเจ้าสูตรผสมห้าสายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ
อ่ะตอนนี้มาลงจานกันซอสที่เราทำเสร็จแล้วก็โรยใบมะกรูด
อ่าใบมะกรูดซอยนะครับก็มีพริกชี้ฟ้าแดง จากนั้นนะครับนี่เลยเคบับปลาของเรานะครับพริกชี้ฟ้า ใบโหระพาทอดกรอบนะครับเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมน่ากินมากๆเลยปลาเคบับกับเครื่องแกงย่างครับ ช่วงหน้านะครับช่วงกูรูมืออาชีพนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีความรู้ดีๆมาฝากกันนะครับอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ
วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพครั้งนี้เมนูวุ้นลูกส้มไปรับชมกันได้เลยค่ะตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะเกลือป่นเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากันกะทิสำเร็จรูปและน้ำคนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลางคนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วน้ำตาลทรายคนต่อจนน้ำตาลละลายแป้งข้าวโพดละลายน้ำคนตลอดจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งปิดไฟสีผสมอาหารสีเขียวแก่คนให้เข้ากันน้ำส้มเข้มข้นเนื้อส้มปั่นละเอียดสีผสมอาหารสีส้มคนให้เข้ากันหยอดวุ้นสีเขียวลงในพิมพ์เป็นใบไม้และหยอดวุ้นส้มให้เต็มพิมพ์พักไว้ให้เย็นสนิทพร้อมเสิร์ฟค่ะใครอยากได้สูตรวุ้นลูกส้มแบบเต็มๆ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารการรับสมัครกิจกรรมดีๆแบบนี้ผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริงมีอาชีพที่มั่นคงช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพในครั้งนี้เรามีเมนูอาหารว่างแสนอร่อยที่บอกเลยว่าทั้งทำง่ายและเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยซึ่งเมนูนี้ก็คือเมนูหมี่กรอบนั่นเองค่ะช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพวันนี้จึงได้นำเมนูหมี่กรอบมาเป็นหนึ่งในเมนูเวิร์กช็อปในครั้งนี้บอกได้เลยว่าจะได้รับความรู้และเทคนิคการทำหมี่กรอบกันไปแบบครบถ้วนจุใจแถมยังได้เรียนรู้เรื่องการคำนวณต้นทุนและสามารถนำสูตรนี้ไปต่อยอดในการสร้างรายได้สร้างอาชีพได้อีกด้วยค่ะซึ่งเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีผู้ประกอบการจากหลายร้านและยังมีผู้ประกอบการจากทางห้างสรรพสินค้าแมคโครได้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
การอบรมเวิร์กช็อปวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรามีวัตถุประสงค์เพื่อการสร้างเสริมให้ผู้คนมีอาชีพมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราได้รับการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนั่นก็คือผลิตภัณฑ์น้ำตาลมิตรผลทั้งหมดนะคะ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับทั้งความรู้และเทคนิคต่างๆอย่างครบถ้วนแถมอาจารย์ผู้สอนยังใจดีให้ความรู้และบอกสูตรเทคนิคกันไปแบบไม่มีกั๊กอีกด้วยสามารถนำความรู้และเทคนิคเคล็ดลับไปสร้างอาชีพได้จริงบอกเลยว่าการเรียนในครั้งนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะและถ้าพร้อมแล้วเราไปดูสูตรและวิธีทำกันเลยพรมน้ำส้มสายชูลงบนเส้นหมี่แห้งให้ทั่วจากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ทอดจนเส้นหมี่ฟูกรอบตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะพอร้อนใส่สามเกลอหอมแดงและกระเทียมดองผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำส้มซ่า ซอสพริก น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล น้ำปลา และเกลือป่นเสริมไอโอดีน เติมน้ำและสีผสมอาหารสีส้ม ผัดจนส่วนผสมทั้งหมดเดือดและงวดดี ใส่เส้นหมี่ที่ทอดไว้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยเต้าหู้ขาวแข็งหั่นเต๋าทอด คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันแล้วปิดไฟ ตักใส่ภาชนะพริกขี้หนูทอดกรอบโรยด้วยใบมะกรูดทอดพร้อมเสิร์ฟค่ะและจุดเด่นของน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลคือช่วยให้หมี่กรอบนั้นมีสีสันดูสวยเงางามและมีกรอบดูความชุ่มฉ่ำไม่แห้งน่ารับประทานกว่าการใช้น้ำตาลทรายสูตรปกติที่ออกมาหวานกลมกล่อมไม่หวานแหลมเมื่อเทียบกับการใช้น้ำตาลทรายทั่วไปอีกด้วยค่ะจากสูตรนี้ต่อหนึ่งเสิร์ฟมีราคาต้นทุนอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทสิบสี่สตางค์เท่านั้นเองค่ะถือว่าคุ้มราคามากๆส่วนใครที่สนใจอยากได้สูตรเต็มๆเพื่อนำไปต่อยอดธุรกิจหรือสร้างอาชีพที่มั่นคงสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยค่ะนอกจากสูตรหมี่กรอบแสนอร่อยแล้วยังได้ความรู้เทคนิคและการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างกำไรสร้างอาชีพและผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อมดค่ะ ชื่อร้าน Little Ant แล้วก็มี Facebook ชื่อ Little Ant Bake ค่ะ ร้านอยู่ที่โรงพยาบาลเอ่อคลินิกศูนย์แพทย์ รู้สึกสนุกค่ะ ได้ทำจริงค่ะ มีอาจารย์คอยจับมือทำเลยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เทคนิคต่างๆ จากอาจารย์ อาจารย์สอนละเอียดมากค่ะ ใช้งานง่ายกว่าน้ำตาลทั่วไปนะคะ แล้วก็ได้ได้ขนมที่มีสีสวยเงางามค่ะ ที่เราเลือกใช้น้ำเชื่อมมิตรผลสูตรดั้งเดิม เพราะว่าใช้แล้วทำให้รสชาติของอาหารกลมกล่อมยิ่งขึ้น แถมยังใช้สะดวกไม่ต้องเสียเวลามาเคี่ยวน้ำเชื่อมเองอีกด้วยค่ะ
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพสำหรับครั้งต่อไปพลาดไม่ได้กับเมนูทำเงินเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายทำง่ายขายคล่องกำไรยั่งยืนใครสนใจอย่ารอช้ารีบสมัครกันเข้ามาแบบด่วนๆรับจำนวนจำกัดสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมคะในช่วงกูรูมืออาชีพวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอยากคุยเรื่องความสะอาดแม้คนครัวอย่างพวกเรานะอยู่ในครัวทั้งวันคุณผู้ชมเนื้อตัวเหม็นไปหมดคราบน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยมันคงต้องทำให้ตัวเองสะอาดเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองคนที่จะดูแลผิวพรรณได้ดีต้องมีการแนะนำค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราเชี่ยวชาญมากเนื้อตัวสะอาดสะอาดแล้วก็ดูสวยสวยคุณผู้ชมคุณเนสไทยรัตน์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูว่านั่งใกล้ๆฉันมีความรู้สึกว่าหนูเป็นคนเนื้อตัวสะอาดสะอาดอาจารย์เนี่ยขยบมานะเพราะว่าออกจากครัวเนื้อตัวก็เหม็นมีไขมงไขมันน่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ อ๋อ เหงื่อด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เนาะวันนี้เนี่ยขออนุญาตมาเป็นกูรูเรื่องการดูแลผิว
ใช่ ได้ค่ะ
พูดอย่างนี้ก่อนเลยนะคะผิวที่สุขภาพดีแบบนี้นะคะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมีจุดเริ่มต้นจากการทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดต้องหมดจดนะคะเพราะอะไรถ้าคุณทำความสะอาดไม่หมดจดการบำรุงต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบำรุงได้อย่างเต็มที่
ค่ะอืม
ถ้าคุณใช้สารสกัดที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยสุขภาพดีแบบเรียกว่านุ่มชุ่มชื้นและดูกระจ่างใสแล้วก็ที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นการดูแลระยะยาวที่ดีที่สุด
ขอประทานโทษนะคะเดียนก็เลือกสบู่เหลวสบู่ก้อนที่คุณภาพดีแพงๆมันจะเป็นเป็นหาธรรมชาติได้ที่ไหนกันมันไม่ม
ค่ะ อ่ะ ค่ะ นี่เลยตัวที่เนทแบบบอกเลยเฟ้นมานานมากเลือกมานานมากแล้วก็มาเป็นสบู่มะเฟืองวิตามินซีสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการนำตัวนี้เนี่ยแหละเป็นตัวเด่นเลยนะคะในการนำมาสกัดวิตามินซีจากมะเฟืองแล้วก็มะนาวนะคะและใครที่อยากรู้สึกผิวชุ่มชื้นนะคะเราก็ใส่ว่านหางจระเข้ไปด้วย
ี เหรอคะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะเรายังมีตัวสารทำความสะอาดผิวต่างๆมากมายนะคะแล้วก็รวมถึงเลยนะคะอย่างใครที่บอกอาจารย์บอกเมื่อกี้กลิ่นใช่ไหม
ใช่
หรือเหงื่อใช่ไหมคนไทยแบบ
เออมันมันอับมันเหม็นเปรี้ยวไปหมดนะแล้วผสมกับกลิ่นกับข้าวมันไม่ได้
อ๋อ มันร้อนอ่ะ อ่ะ ถูกอันนี้บอกเลยนะคะว่ามีตัวที่เขาเรียกว่าทำความสะอาดแบบล้ำลึกเลยซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะเป็นสารสกัดธรรมชาติที่สำคัญไม่ทำลายผิวไม่ระคายเคืองค่ะ
ค่ะ นี่คือขวดนี้ใช่ไหมคะ
นี่เลยนี่เลยหลายคนเป็นสิวที่หลัง
เออไม่ได
อาจารย์อย่าว่าอะไรเลยคือเนทเนี่ยทุกวันนี้ร้อนบางทีจากที่ไม่มีนะคะคุณผู้ชมมันมีแล้วบางคนที่มีอยู่แล้วขึ้นเยอะนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าช่วยเต็มเพราะอะไรคุณผู้ชมสารสกัดอย่างที่เนทบอกไปวิตามินซีที่อยู่ในมะเฟืองและมะนาวค่ะนะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผิวคุณจะค่อยๆละมุนขึ้นและดูกระจ่างใสขึ้นอ่า
้ ค่ะ เออ ค่ะ อืมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ประทานโทษนะคะเออหอมไหมคะ
หอมมากคือบอกเลยมันจะเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นหอมเหมือนเราแบบได้ดูแลผิวแบบเหมือนอโรมาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอ่ะมันจะรู้สึกดีในการอาบทุกครั้งทำความสะอาดปุ๊บนะฟองมีแต่เวลาล้างล้างง่ายมากถูก้ค่ะไม่ต้องมานั่งแบบโหล้างนานๆกังวลหรืออะไรอย่างหรืออย่างบางคนที่ใช้กับหน้าเนี่ยคือเนทบอกเลยนะคะแค่คุณแบบถูถูถูแบบนี้นิดเดียวล้างปุ๊บสะอาดเลยนะคะ
เหรอคะ เหรอคะ โอ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอประทานโทษนะคะเพิ่งทำขวดแรกหรือว่าขายมานานแล้วคะ
จริงๆตัวนี้ถือว่าเป็น Product ใหม่เลยนะคะเพราะว่าผู้ที่เป็นคนคิดเนี่ยคือคุณปัดซึ่งในบริษัทของเรานะคะตัวเซริเซนเนี่ยมี
ค่ะ
Product เยอะมากผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมดและตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่อยากให้ทุกๆคนได้ลองที่สำคัญตัวนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
two in one เลยหมายความว่าทำความสะอาดได้ดีแล้ว
ค่ะ
บำรุงในตัวด้วย
เออน้องเนสคะใช้ได้กับทุกคนในครอบครัวไหมคะปู่ย่าตายายแม้กระทั่งคุณลูกจะมีสิทธิ์ใช้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช้ได้เพราะอย่างที่บอกคีย์หลักคือสารสกัดธรรมชาติและเราเน้นสารสกัดที่อ่อนโยนต่อผิวไม่ระคายเคืองไม่มีสารเคมีเพราะฉะนั้นทุกคนใช้ได้แน่นอนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดียนก็คงต้องถามต่อละค่ะเดียนว่ามันดีขนาดนี้คงแพงแพงสิคะ
ค่ะ พูดกับอาจารย์อย่างนี้ปกตินะคือเนทอะแบบคือใช้มาเยอะมากเราเราเจอแบบหลายอย่างมากสินค้าที่คุณภาพดีจริงๆนะคะสารสกัดที่เข้มข้นขนาดนี้ปกติต้องมีหลักพัน
ค่ะ ว้าย
แต่วันนี้นะพูดเลยว่าหลักร้อยและคุณจะต้องตกใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ
หลักร้อย
หลักร้อยเอางี้จ่ายแบบ
เก้าร้อยก็ไม่ไหวนะคะ
no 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 สักสามร้อยนิดๆเอ้ยแล้ววันนี้ได้ถึงสิบชิ้นอ่ะ
ฮะ เดี๋ยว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 
เอางี้อาจารย์ก็คือโปรโมชั่นวันนี้นะคะคุณผู้ชมย้ำว่าเรามีจำนวนจำกัดแค่หนึ่งร้อยสายแรกเพราะฉะนั้นใครสนใจหนึ่งเลยนะคุณจะได้ตัวนี้สบู่มะเฟืองมะนาวนะคะตัวนี้ไปดูแลบำรุงผิวนะคะพร้อมปกป้องด้วยรวมถึงนะคะอีกอีกเก้าชิ้นที่เราจะให้เราจะให้ตัวนี้ค่ะเป็นยาสีฟันดีเดนแถมไปอีกเจ็ดหลอด
ค่ะ ค่ะ ฮะ
ซึ่งหนึ่งหลอดคือหนึ่งร้อยกรัมเจ็ดหลอดนะคะอาจารย์ไม่พอให้ตัวนี้อีกนะคะเป็นตัวเซรั่มมะเฟืองแล้วก็กันแดดมะเฟืองใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเหมือนกันแต่เน้นหน้าอันนี้ลดมากใช้คู่กันทั้งหมดที่เน็ตพูดมาค่ะคุณผู้ชมขาสาม ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี รีบกดด่วนๆเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือ ไลน์ แอดไปได้เลยนะคะ ที่ แอท ดี จุด เดน แล้วก็มีขีดล่างนะคะ Thailand
ย้ำอีกทีค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทให้อะไรคะ
ค่ะ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ คุณจะได้ไปเลยสบู่มะเฟืองหนึ่งนะคะมีทางด้านของยาสีฟันดีเดนอีก
ค่ะ
เจ็ด หลอดขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงทางด้านของเซรั่ม แล้วก็กันแดดมะเฟืองอีก สอง เพราะฉะนั้นทั้งหมด สิบ ชิ้นนี้ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วย รีบกดด่วนๆ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า ย้ำเบอร์นะคะ คุณผู้ชมด่วนๆเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า นะคะ หรือ ไลน์ แอดไปได้เลยนะคะ ที่ แอท ดี จุด เดน แล้วก็มีขีดล่างนะคะ Thailand ย้ำนะคะ ตอนนี้ต้องรีบคุณ
นาทีเดียวก็จะหมดละมั้ง
ถูกคุณสแกน คิว อาร์ Code ไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เพราะว่าเรามีแค่ หนึ่งร้อย ชุด สแกน คิว อาร์ Code เสร็จนะคะ คุณทักไปเลยบอกว่ารับเซตนี้กี่เซตบอกจำนวนไปนั่นคือคุณได้สิทธิ์แน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ทักหมดแล้วไม่รู้ด้วย
นี่ขอบคุณน้องเนทนะคะที่มาแนะนำสิ่งดีๆนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะช่วงหน้าคุณนานากับคุณเท็ดดี้รอคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อสักครู่นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์พาไปคุยกับกูรูมืออาชีพคนเก่งกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราสองคนก็มีเรื่องดีๆมาบอกต่อเหมือนกันครับคุณผู้ชม
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับเทศกาลพิเศษมากๆอย่างเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาลประเพณีที่คนไทยเชื้อสายจีนแบบพวกเราเนี่ยนะคะให้ความสนใจกันมากๆเลยหากพูดถึงวันไหว้พระจันทร์เนี่ยนะคะของที่อยู่คู่กับการไหว้พระจันทร์เนี่ยก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์นั่นเอง
เนื่องในโอกาสพิเศษแบบนี้นะครับทางเรานะฮะจึงขอนำเสนอขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์นะครับสูตรพิเศษเลยการันตีความอร่อยนะครับทั้งวัตถุดิบและคุณภาพนะครับสดสะอาดแล้วก็อร่อยมากๆการันตีโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ละครับ
พอพูดถึงเปี๊ยะไหว้พระจันทร์เนี่ยนะคะบ้านเราเนี่ยก็จะมีธรรมเนียมกันว่าทุกปีเปลี่ยนขนมทุกรอบปีนี้เนี่ยนะคะก็เป็นขนมที่พวกเราให้ความภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าพวกเราทั้งบ้านเนี่ยทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยนะคะแล้วก็เราสองคนเนี่ยช่วยกันดูว่าขนมตัวไหนน่าจะอร่อยแล้วก็พิเศษมากๆจนกระทั่งสามารถเป็นขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ประจำปีได้ซึ่งปีนี้เนี่ยพวกเราก็รวบรวมมาถึงสี่ไส้ตรงหน้าเลยค่ะก่อนที่จะไปดูไส้เนี่ยนะคุณเห็นข้างหน้าคุณก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมขนมไหว้พระจันทร์ปีนี้ถึงแบบสวยแล้วก็หวานขนาดนี้ใครๆก็บอกว่าการไหว้พระจันทร์เนี่ยควรจะไหว้ของสวยๆงามๆข้างในของเราเนี่ยนะคะเริ่มจากไส้แรกเลยคือสตรอเบอรี่กวนค่ะเราใช้ไส้สตรอเบอรี่หอมๆใส่เข้าไป
สวยนะ ถือว่าเป็นร่วมสมัยขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมนะ
ใช่ ไส้ต่อไปเนี่ยนะคะสีเหลืองแบบนี้ข้างในนี่คือว้าวมากเพราะเป็นแคนตาลูปแล้วก็ใส่ฟักเชื่อมยุคเก่ากับยุคปัจจุบัน
ใช่ครับ
ที่มาด้วยกันแล้วโอ๊ยทำไมมันเข้ากันได้ขนาดนี้
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีอาม่าปลาบปลื้มแน่นอนครับ
สีม่วงเนี่ยนะคะคือบลูเบอร์รี่นั่นเองค่ะหอมๆแล้วก็กินง่ายส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะสีเขียวแบบนี้เป็นชาเขียวถั่วแดงจ้ะเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยนะคะใครจะซื้อไปทานเองซื้อไปไหว้ทานเองหรือซื้อไปแจกใครเนี่ยก็ไม่อายใครแน่นอนเพราะว่านอกเหนือจากความอร่อยแล้วยังมีความสวยงามมากๆแบบนี้เหมือนหลุดออกมาจากงานศิลปะเลย
และนอกเหนือจากความน่ากินน่าอร่อยนะฮะอย่างที่เจเจพูดไปนะครับคุณผู้ชมปีนี้แพคเกจจิ้งสวยงามจริงๆครับ นี่นะฮะขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์อยู่ในกล่องโลหะเหล็กแบบนี้เลยนะครับนะครับนี่ก็จะได้เป็นขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์สวยๆแบบนี้เลยครับซีลสุญญากาศอย่างดีนะครับสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับนอกเหนือจากจะซื้อไปทานเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครนะฮะที่สนใจทั้งตัวขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ของเรานะครับและอยากมีอาชีพเสริมนะครับสามารถติดต่อมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราได้เลยนะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปด นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับและสามารถสั่งซื้อได้นะฮะคุณผู้ชมคนไหนอยากที่จะสั่งขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะสั่งมาได้เลยนะฮะทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับ Facebook นะครับแอดยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับแอดยิ่งศักดิ์ฟู้ดเหมือนกันครับโปรโมชั่นดีมากนะครับอันนี้ราคาดีราคาเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะคุณผู้ชมโทรมาสั่งซื้อกันตอนนี้นะครับสองกล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับส่งฟรีถึงบ้านเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะ Cooking Guru ของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ เชฟประจวบนานาและเท็ดดี้ทุกวันอังคารค่ะ เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านะ ทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม จ้ะ
และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเท็ดดี้จะเข้าครัวกับเชฟประจวบนะครับกูรูด้านอาหารตัวจริงนะฮะกับเมนูแสนอร่อยอย่างขนมปังปิ้งหน้าไข่ข้นกับกุนเชียงมะเขือเทศนะครับ โอ้เชฟน่ากินมากเลยครับเราจะมาผัดตัวกุนเชียงของเราให้หอมอร่อยเลยนะครับ หอมมากๆเชฟทำง่ายๆเลยเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับขนมปังปิ้งหน้าไข่ข้นกับกุนเชียงมะเขือเทศครับ